ตัวเองให้มันปราศจากโรคนี่ก็เป็นสุข การเป็นลูกที่ดีเห็นไหมจริยธรรมลูกก็ต้องมี จริยธรรมพ่อแม่ก็ต้องมี จริยธรรมข้าราชการก็ต้องมีจริยธรรมประชาชนพลเมืองก็ต้องมี จริยธรรมต่างๆเหล่านี้ประพฤติแล้วมันเป็นคุณธรรมไอ้คุณธรรมตัวนี้ใช้ถึง 80% เราทำได้เห็นไหมไม่ต้องไปที่ไหนแต่ที่บ้านก็ทำได้ เป็นสามีที่ดีทำยังไงเป็นภรรยาที่ดีทำไงเป็นลูกที่ดีทำไงเป็นพ่อแม่ที่ดีทำไงเนี่ยเราทำได้หมดเลย ทำไมไม่ทำครับในเมื่อลมยังเข้ายังออกมันมีโอกาสทำความดีทำไมไม่ทำเพราะทำแล้วเนี่ยดวงมันจะดีแน่นอนเลย นะครับ นั่นก็คือ ทำประพฤติตนให้มีธรรมสามารถทำอยู่ที่บ้าน ดวงดีแล้วในที่สุดเราก็ไม่ตกงานสุดท้ายเราก็บอกว่า ประพฤติตนให้มีจิตสงบ อยู่ที่บ้านก็ทำได้ครับ ก็ลมยังเข้ายังออกยังเข้ายังออกก่อนนอนเนี่ยทำไมเราไม่สวดมนต์นะ สวดมนต์เนี่ยเป็นอุบายพัฒนาจิตให้มีสติจิตมันสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ สวดมันทุกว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 ันก่อนนอนสวดสิครับ ถ้าเรามีลูกเราก็นำลูกเราสวดด้วยใช่ไหมฝึกเขาไว้ เนี่ยเป็นการฝึกจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิขั้นต้นเลยสวดมนต์ ถ้าสวดไม่เป็นก็ไปซื้อหนังสือมาตำรามา <laughs> ก็มีขายตามร้านสังฆภัณฑ์ เปิดสวดเลยก็ไม่เห็นผิดตรงไหน นะถ้าสวดดังๆได้ยิ่งดีแต่ถ้าดังๆแล้วมันไปรบกวนคนอื่นก็เอาค่อยๆหน่อย หรือถ้าสวดแล้วมันไม่ได้ก็เอาสวดในใจก็ยังดีกว่าไม่สวด เห็นไหมเพราะมนุษย์ทำกรรมด้วยกายวาจาใจทำได้3อย่าง แต่ถ้าห้องพระพอเสียงเอ่ยออกมาแล้วไม่รบกวนใครก็ สวดมนต์ สวดด้วยใจ เนี่ยเป็นการฝึกจิตให้มีสติ แล้วการมีสติดีไหมครับเอาก็ดีที่เราไม่หลงไม่ลืมระลึกได้ทุกเรื่องเลย นะครับ นั่นแหละครับการมีสติ พอแก่แล้วจะไม่หลงลืม อย่างหลวงปู่ ที่อยู่ภูเก็ตนะเนี่ยอายุ110 กว่าท่านยังเนียบเลยสติปัญญาท่านดีมากเพราะท่านทำวัดเช้าทำวัดเย็น งั้นถ้าใครไม่อยากหลงลืมไม่อยาก เป็นอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สวดมนต์มันบ่อยๆนอกจากสวดมนต์แล้วทำจิตให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิหลังจากสวดมนต์แล้วเราก็ ลมเข้ากับพุทลมออกกับโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆก่อนนอนสัก10 นาที15 นาทีก็ทำไปเรื่อยๆพุทโธพุทโธไอ้ลมที่เข้าที่ออกเนี่ยนอกจากมีประโยชน์กับร่างกายมันยังมีประโยชน์ต่อการพัฒนาจิต ให้มีสติเห็นไหมครับ แล้วยังไงเดี๋ยวนี้เรา ขอโทษนะเหมือนวัวเหมือนควายอ่ะหายใจทิ้งหายใจขว้าง ไม่ได้เอามากำหนดสติเข้าใจไหม จดจ่ออยู่กับลมเข้าจดจ่ออยู่กับลมออกเข้าออกเข้ามีสติครับ พอมีสติแล้วไงสมาธิมันก็เกิดถูกไหมแต่มันก็อยู่ที่บ้านก็ทำได้ แล้วทำไมเราไม่ทำ มันเป็นความดีอ่ะ พอมีสติสมาธิเกิดพอสมาธิเกิดไอ้คลื่นสมองเปลี่ยน ความจำเพิ่มเอ้าแล้วมันจะหลงลืมได้ยังไงอ่ะ อย่างผู้บรรยายเนี่ย จำได้สุดๆเลยเรื่องดีๆเท่านั้นเรื่องไม่ดีไม่จำ เรื่องดีที่จำโอ้โหมหาศาลเลย นะก็จำ นี่ดีนะถ้าไปเรียนในปริยัติเอาไปเรียนธรรมสัก9 ประโยคนะ คงจะมีเรื่องมาเยอะกันนี้คงไม่ต้องพึ่งอาจารย์บรรจบแล้วนะ แต่ไม่เรียนนะเพราะว่าพวกนั้นมันทำให้เราหลงมันรู้ไม่จริง มันเพียงสุตตามยปัญญาจินตามยปัญญา แต่ผู้บรรยายก็ไปเอาภาวนามยปัญญา ปัญญาเห็นถูกตามธรรม ไม่เนื่องด้วยกาลเวลาวันนี้เห็นถูกอีก100 ปี10,000 ปีแสนปีข้างหน้าก็ยังถูก นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นที่เขาชมรมเขาแจก หนังสือให้ท่านอ่านเนี่ยพวกนี้เป็นปัญญาเห็นถูกตามธรรมทั้งนั้น ท่านอ่านวันนี้เมื่ออายุ80 90ก็ยังอ่านได้มันยังไม่ล้าสมัย เหมือนธรรมะของพระพุทธเจ้านะใช้ตรงนั้น แล้วโดยเฉพาะไอ้สนทนาภาษาธรรมตอบปัญหาธรรมผ่านเว็บไซต์ นะปัญญาพุทธะทั้งนั้นเลย เพราะปัญญาทางโลกตอบแล้วมันมีปัญหา เนี่ยต่างๆแล้วนี่มันเกิดจากการปฏิบัติธรรมที่บ้าน เห็นว่าเราก็ทำได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ทำจิตให้มี จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วเดี๋ยวก็ไปพัฒนาปัญญา อีกอันหนึ่งก็ทำจิตให้ เป็นอิสระโอ้ยตัวนี้สุดยอดเลย สมาธิเนี่ยนะ ทำให้จิตมันสงบ เพราะจิตสงบสงบจากอะไรจากอารมณ์ปรุงแต่งนะ เพราะการจะฝึกสมาธิเนี่ยมันเอาเฉพาะปัจจุบันอิริยาบถที่เป็นปัจจุบัน จิตจดจ่ออยู่กับอิริยาบถที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอารมณ์ในอดีตมันหายไปอารมณ์ในอนาคตมันไม่เกิด อารมณ์มันก็ลดน้อยลงแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเกิดทำเป็นสมาธิสูงสุดได้นะอัปปนาสมาธิได้เมื่อไหร่นะ อารมณ์มันเหลือถ้าฌานหนึ่งก็เหลือ5 อารมณ์อารมณ์ภายนอกไม่มีมีแต่อารมณ์ภายใน นะฌานสองก็เหลือ3 อารมณ์ฌานสามสี่ก็เหลือ2 อารมณ์อรูปฌานก็เหลืออารมณ์เดียว พออารมณ์มันน้อยลงเป็นไงพลังมันมหาศาลขยัน เห็นไหมความขี้เกียจหมดไปเลยครับ ความขี้เกียจเนี่ยเป็นอบายมุขนะครับ เป็นความวิบัติของชีวิตนะครับเห็นมาทำที่บ้านเนี่ยได้ครับ ฝึกสมาธิทำให้อารมณ์มันลด โรคภัยไข้เจ็บหายดีไหมครับเอาก็ดีแข็งแรงดีไหมเอาก็ดี ใช่ไหมคลื่นสมองเปลี่ยนความจำเพิ่มเอาดีไหมเอาดีอีกอะ โรคที่เป็นแล้วมันหายอีกเอาดีไหมก็ดีอีกอะ ก็เหมือนกับฝรั่งที่มาบวชเป็นพระสงฆ์ไทยนะ ท่านเป็นเนื้องอกในสมอง เส้นผ่าศูนย์กลาง5 เซนติเมตรละ ไปหาหมอในอเมริกาเนี่ยหมอหมดปัญญารักษาแล้ว ในที่สุดก็ตายแน่เลย เลยไปทิเบตไปฝึกสมาธิ พอจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิไอ้นี่มันหายเลยนะ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ หรือบางคนอ้าวถ้าโลกกรรมมันยังไม่หมด มันอยู่กับโลกก็ขอให้มันอยู่กันอย่างเป็นเพื่อนที่ดีก็แล้วกัน ก็อยากจะมาอาศัยร่างกายฉันอยู่ก็ได้แต่อย่าทำลายร่างกายฉันแล้วก็อยู่กันอย่างฉันเพื่อนมันก็ไม่ดีหรือ ก็เหมือนผู้บรรยายเนี่ยที่ไหนผีดุเนี่ยผู้บรรยายไม่ดุหรอกเพราะเราไปไม่เคยไปลาวีไม่เคยคิดจะไปข่มเหงไปเบียดเบียนเขาแต่เราคิดจะไปอยู่กับเขาแบบเป็นเพื่อน นั้นที่ผีดุเท่าไหร่เนี่ยก็อยู่กับเราเนี่ยสบายเลยมันดุกับคนอื่น แต่คนรู้จริงมันไม่ดุเช่นเดียวกันไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย ในเมื่อมันไม่หายไปก็เรื่องของมันมันอยากอยู่กับเราเอาก็อยู่กันอย่างฉันเพื่อนมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับ นี่ครับถ้าเรามี ปัญญาตัวนี้เกิดขึ้นนะก็สุดยอด นี่ก็ทำได้ที่บ้าน ใช่ไหม พอจิตมันเป็นอิสระจากอารมณ์ปรุงแต่งในอดีต อารมณ์ปรุงแต่งที่เกิด จากสิ่งกระทบในอนาคตไม่มีอารมณ์เกิดมันก็อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันก็น้อย แต่ถ้าเข้าฌานได้อารมณ์มันยิ่งน้อยลงไปอีกถ้าเข้าอารูปฌานได้มันเหลืออารมณ์หนึ่ง อะไรมันเกิดขึ้นครับ พออารมณ์มันน้อยลงพลังงานก็ถูกอนุรักษ์ ร่างกายก็มีพลังงานมาก พอมีพลังงานมาก มันก็ทำงานได้มาก <laughs> เห็นไหมเป็นการพักผ่อนที่ดีเลยแข็งแรงไปพิสูจน์สิครับ ก็เหมือนแม่ชีวัดลำเปิงอ่ะที่ท่านมาบวชก็เพราะว่าจะตายเอาเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะ แต่พอมาบวชแล้วหายเป็นปลิดทิ้งหมดเลย เพราะจิตท่านสงบ เห็นไหม เนี่ยทำที่บ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเนี่ยนะ มโนมยาทำให้ถูกครับ แม้กระทั่งอยู่ที่บ้านก็ทำได้ เนี่ยก็อยากจะชี้เราไปพิสูจน์อย่าไปเชื่อทักไปพิสูจน์ในที่สุดมันก็แข็งแรงนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำจิตให้อิสระ พอจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่นะต้องถอยลงมา เป็นจวนแน่วแน่คือยังไม่เข้าอัปปนาถอยลงมา เป็นอุปจารสมาธิแล้วตรงนี้แหละเอามาพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง ถ้าเราไปฝึกตามสำนักก็จะมีครูบาอาจารย์ก็ หนีไม่พ้นสติปัฏฐานสี่ พอเกิดปัญญาเห็นแจ้งตอนนี้สุดยอดเลย ไอ้สติที่เราฝึกแล้วนะฝึกมากๆจนเป็นมหาสติปัญญาที่เราเกิดเห็นแจ้งแล้วฝึกมากๆจนเป็นมหาปัญญาไอ้สติและปัญญาตัวเนี้ยขั้นโลกุตตระเนี่ยนะ มันเป็นสติสัมปชัญญะขั้นสูงสุด สติระลึกได้ถึงสิ่งกระทบที่เข้ากระทบจิต ถ้าดี ทำถ้าไม่ดีไม่ทำ เห็นไหมครับ ใครก็ด่าเรา เราฟังทัน นะเพราะสติมันรับทันอารมณ์ยังไม่ปรุงแต่งพอรับทัน เขาพูดมันถูกตามที่เขาพูดเลยนะเราไม่ดีจริงๆเขาถึงว่าเราโอ้สาธุขอบคุณก็เลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะดีอ่ะแต่ถ้า เขาพูดแล้วเอ้ยเรามันมีดีแต่เขาพูดไม่ดีอ้าวเขาผิดเอง มันก็ถูกต้องแล้ว เราก็ปล่อยวางพอปล่อยวางจิตก็เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นใครผู้ใดก็ตามที่ทำจิตเป็นอิสระได้เนี่ยนะร่างกายแข็งแรงครับ อย่างที่ผู้บรรยายไปเจอคนอายุ92ปีอยู่บนต้นมะขาม เป็นเราลองสิครับ92ปีอยู่บนต้นมะขาม <laughs> ลูกหลานไม่อยากให้ปีนนะกลัวจะตก แต่นั้นท่านปีนเป็นชาวบ้านนะผู้หญิงคนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็90กว่าลุกยืนเดินนั่งนอนโอ้โหกระฉับกระเฉง จับจุดได้อันเดียวคือจิตเป็นอิสระ จิตเป็นอิสระครับไม่เอาเรื่องคนอื่นมารกใจตัวเองครับ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไงคนส่วนใหญ่ จิตมันไม่เป็นอิสระ